ถ้าใครเคยดูหนังที่ดาราบู๊สามคนนี้เล่นบทบู๊จะพบว่าลีลาบู๊ของเขาดุเดือดเผ็ดมันสะใจจริงๆใช่ไหมครับวันนี้ในฐานะที่นักสืบเคยดูหนังสามคนนี้หลายเรื่อง ก็เลยจะลองเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างดูว่ามันเป็นอย่างไร ลักษณ์อภิชาติเกิดปี สองสี่แปดเก้า เป็นคนกรุงเทพเข้าวงการเมื่อปี สองห้าหนึ่งสาม ปีที่มิตรชัยบัญชาเสียชีวิตเล่นหนังเรื่องแรกคือเรื่องสื่อกรรมเทพกำกับโดยเนรมิตและชาลีอินทรวิจิตรเขาเล่นหนังเรื่องนี้ในฐานะดาราดาวรุ่งพรุ่งนี้ประกบกับคู่ขวัญคู่ใหม่คือสมบัติเมธานีและเพชรลาชาวราชเป็นแค่นักแสดงสมทบธรรมดายังไม่ได้เล่นบทบู๊เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังรักหนังเพลงเขาได้มาเล่นบทบู๊ในภายหลังอีกไม่กี่ปีต่อมาแต่ที่ดังที่สุดน่าจะเป็นหนังเรื่องชุมแพปี สองห้าหนึ่งเก้า กำกับโดยจรัญพรหมรังสีผู้กำกับหนุ่มไฟแรงในยุคนั้นประกบกับสมบัติเมธานีเขาเล่นเป็นดอนเด็กหนุ่มยากจนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องดูแลแม่แต่ถูกรังแกสุดท้ายก็ต้องไปอยู่กับแก๊งสมบัติเมธานี ในเรื่องนี้เขาได้เล่นบทบู๊สะใจกับดามดัสกรเตะต่อยกันตั้งแต่กระท่อมในป่าจนกระทั่งถึงข้ามเขาและโดดลงบนหลังคารถบัส ต่อยกันสะใจมากเป็นฉากบู๊คลาสสิกที่บัดนี้ผมยังลืมไม่ลง เป้าปรปักษ์เกิดเมื่อปี สองสี่เก้าหนึ่ง เป็นคนระยอง เป็นคนยากจนในช่วงวัยรุ่นเขาต้องออกชกมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพเขาเข้าวงการประมาณปี สองห้าหนึ่งแปด โดยการชักชวนของน้าชายที่ทำงานในกองถ่ายหนังและก็ได้เล่นฉากเสี่ยงแทนพระเอก จากนั้นเป็นต้นมาเป้าปรปักษ์ก็ไม่เคยออกจากวงการหนังอีกเลยเขาไต่เต้าจากบทตัวประกอบเล็กๆแล้วขยับขึ้นเป็นสตันท์แล้วก็ขยับขึ้นเป็นผู้กำกับคิวบู๊ในช่วงเวลาที่หนังบู๊ภูธรของไทยโด่งดังมากฮิตมากเขาก็มีโอกาสได้กำกับคิวบู๊สามเรื่องและได้รางวัลทั้งสามเรื่องแบบต่อเนื่องกันทำให้เขาได้รับการยอมรับจากวงการหนังมากที่สำคัญถ้าเราได้ดูหนังไทยบ่อยๆเราจะพบว่าเป้าปรปักษ์ได้มีโอกาสได้เล่นบทบู๊กับสมบัติเมธานีกรุงศรีวิไลสรพงษ์ชาตรีดามดัสกรลักษณ์อภิชาติพิภพภู่ภิญโญและคนอื่นๆพันนาฤทธิไกรเกิดปี สองห้าศูนย์สี่ เป็นคนขอนแก่น มีโอกาสได้เรียนมหาลัยในสาขาพละศึกษาเป็นคนที่สนใจการออกกำลังกายและสนใจศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ปี สองห้าสองสี่ เพื่อนรักของเขาคือประพลเพชรอินแนะนำให้เขาเข้ากรุงเทพไปหาคมอัครเดชเพื่อเป็นนักแสดงบู๊และหนังเรื่องแรกที่พันนาฤทธิไกรได้แสดงฝีมือบู๊คือหนังเรื่องไอ้ผางลอฟอทอนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรีและสุรีวันสุริยงกำกับโดยคมอัครเดชหลังจากเข้ามากรุงเทพเขาเริ่มเห็นหนทางใหม่ เขากลับบ้านนอกที่ขอนแก่น แล้วก็รวบรวมสมัครพรรคพวก ตั้งทีมสตันท์ขึ้นมาชื่อว่าทีม พี พี เอ็น และก็เริ่มต้นฝึกลีลาบู๊อย่างจริงจัง พร้อมกันนั้นก็หาโอกาสทำหนังบู๊ภูธรไปด้วย หนังเรื่องแรกที่เขาทำกับเพื่อนก็คือเรื่องเกิดมาลุยปี สองห้าสองเก้า ปัจจุบันหนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังบู๊คลาสสิกของไทยไปแล้ว เขาเคยแสดงหนังร่วมกับสรพงษ์ชาตรี ฉัตรชัยเปล่งพานิช แล้วก็บินบรรลือฤทธิ์หลายเรื่อง ลูกศิษย์ที่โดดเด่นมากของเขาสองคนคือจาพนมและก็เดี่ยวชูพงษ์ซึ่งยังเล่นหนังถึงทุกวันนี้